สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงใคร โอเค คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ เรามาแอบดูกันนะคะ แอบส่องกันว่า เขาคนนั้นเนี่ยกำลังคิดถึงใครอยู่ โอ้ The Emperor The Empress อืม คนที่เขาคิดถึงผู้อ่านคิดว่าเขากำลังคิดถึงอยู่สองคนน่ะ ผู้อ่านรู้สึกว่า <laughs> เขากำลังคิดถึงอยู่สองคน เอ่อ เป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศี มีราศี ราศีเมษ ราศีมังกร ราศีกรกฎ คือในสองคนนี้ค่ะ อาจจะอยู่ในราศีเหล่านี้นะ อาจจะอยู่ในราศี บางคนอาจจะอยู่ในราศีธาตุดิน อืม คนที่เขาคิดถึงนะ อยู่ในราศีธาตุดิน กันมังกรพฤษภ เน้นไปที่มังกรนะคะ แล้วก็ ราศีธาตุลม ก็จะมีเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็จะมีมีนกรกฎพิจิก เน้นไปที่กรกฎ ส่วน มันมีธาตุไฟอยู่ด้วยอ่ะ มี มีเมษนะคะ มีราศีเมษด้วย อืม คือหนึ่งในสองคนเนี้ย หรือในสองคนเนี้ยก็คือบางคนก็อยู่ในธาตุนี้ บางคนก็อยู่ในธาตุนี้ประมาณนั้นอะนะคะ แล้วก็คือคนหนึ่งเนี่ย โห คือคนหนึ่งเป็น เป็นคนที่ ดูนิ่งๆ ดูเป็นผู้ใหญ่ เอ่อ อบอุ่น เป็นผู้ใหญ่อบอุ่น แต่ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ไม่ค่อยแสดงออก เป็นคนที่ อาจจะดูเหมือนเย็นชานะคะ แต่ว่า แต่แบบ เป็นคนที่มีความจริงจัง หนักแน่นและมั่นคง คนหนึ่ง แต่ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกสักเท่าไหร่ คนคนนี้จะวางตัวเหมือนเป็น เป็นผู้ใหญ่ ลักษณะจะนิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอีกคนนึง ก็เป็นคน อบอุ่น อ่อนโยน ใจดี มีความอ่อนหวาน อ่อนโยนกว่าอีกคนนึงอ่ะ มีความแบบ โรแมนติกกว่าอีกคนนึง แล้วก็ คนนี้เนี่ย จะเป็นคนที่ น่ารัก น่ารักอบอุ่น แล้วก็แสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเอง แสดงออกให้ ให้รู้ว่า ว่ารัก ว่าห่วงใย เออ จะแตกต่างกัน คือทั้งสองคนเนี่ย ดีทั้งคู่ ดีทั้งคู่ก็คือเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง หรือว่ามีความอบอุ่น ทั้งสองคน มีความแบบว่าจริงจัง จริงใจทั้งคู่แหละ แต่ว่า แต่ว่าคนหนึ่งจะแสดงออก แต่อีกคนหนึ่งไม่ค่อยแสดงออก อืม ก็ ผู้อ่านว่าคนที่คุณถามถึงอยู่อ่ะ เขา มันเหมือนเป็นรักสามเศร้าเลยอะ สถานการณ์นะ มันดูแบบเหมือนมี เราสามคน มันไม่ได้มีแค่คนสองคนนะคะ อืม ก็อย่างที่บอกอะเนาะ เขาคิดถึงสองคนนี้อยู่ คิดถึงว่า คิด คิดอะไรอยู่ ก็คือ คิดว่าเขาควรจะเลือกใครดี เขากำลังแบบใช้ความคิดอย่างหนักมาก อารมณ์ประมาณรักพี่เสียดายน้อง ประมาณนั้นเลย รักพี่เสียดายน้อง อยากเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคน ตัดใจเลือกใครไม่ได้เลยสักคน มีความ ชอบ มีความหลงไหล ได้ปลื้ม ทั้งคู่ อืม แล้วก็กำลังใช้ความคิดอย่างหนัก นะคะ ใช้ความคิดอย่างหนักเลย คือ ถ้าใช้แค่ความรู้สึกอะเขา ผู้อ่านต้องบอกว่าเขาอะชอบทั้งสองคน เออ ถ้าถ้าถามถึงความรู้สึกของเขา ถ้าเอาตามใจเขาตามความรู้สึกนึกคิดตามหัวใจเขาเรียกร้องเนี่ย มันเรียกร้องทั้งสองคน เขาต้องการทั้งสองคน อยากได้ทั้งสองคนอย่างที่บอกอยากเก็บเอาไว้ทั้งคู่ แต่ทีเนี้ยเขาก็เลยต้องมาใช้ เหตุและผล ในการคิดในการตัดสินใจ ซึ่งตอนนี้ถามว่าตัดสินใจได้ยังก็ยังหรอกนะคะ เพราะมันตัดสินใจยากมาก แต่เขากำลังประมวลผลอยู่กำลังใช้ความคิด คิดวิเคราะห์แยกแยะว่า คนไหนดี คนไหนที่ คู่ควร คนไหนที่คบแล้วจะไปกันรอด หรือว่าคนไหนที่แบบปัญหาน้อยที่สุด คบกันแล้วจะแบบไม่มีปัญหาจุกจิกจุกจิกกวนใจอะไรแบบเนี้ย อืม บางคน บางคนนะคะ หนึ่งในสองคนนั้นน่ะ หรืออาจจะทั้งคู่เลยก็ได้ อาจจะมี อาจจะมี สามีมีภรรยาอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ก็ได้เหมือนกัน อืม อืม <laughs> โอเคนะ ไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย มีลักษณะของคุณไหมนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้ เขากำลังคิดถึงสองคนนะ หนึ่งในนั้นไม่รู้ว่าใช่คุณไหม ตามลักษณะที่อ่านไปนั่นแหละนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ